รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีนั่นเนี่ยเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา
สนับสนุนโดยสถานีบริการน้ำมันพีทีเต็มที่เต็มพลัง
น้องส้มเนี่ยหายเลย
มาเลยจ้า
ครับ จัดไปครับ
สวัสดีค่ะณจุดนี้นะคะขอต้อนรับลูกค้าทุกท่านเข้าสู่ตลาดนัดเอนเตอร์เทน ขอให้ขอให้ลูกค้าทุกท่านนะคะมาช็อปชิมชิลกันได้เลยนะคะเพราะว่าร้านค้าของเราเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ใช่นะคะเบื่อมาก แต่ก็สวยค่ะให้อภัย
โอ้ย
สวยใช่ไหมคะ
ขออนุญาตนะครับ
อุ้ยได้เลยค่ะ
โอ้โหลิ้นเป็นอะไรครับเนี่ย
อ๋อแบบนิดนึงอะค่ะพันกันพันกัน
แบบว่า แฟชั่นการพูดเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่ต้องลิ้นเหลวลิ้นเหลวเวลาพูด
ลิ้นเหลวลิ้นเหลวหนึ่งสองสามอุ้ยวัยรุ่น วาย ทู เค ด้วยฮะ
วายทู เค ค่ะ
หนึ่งสองสาม
อะ
โอ้ผมด้วยครับผมด้วยครับผมขอด้วยครับ
ถ่ายถ่ายด้วยเหรอคะ
ครับหนึ่งสองสาม
อ่าฝั่งนี้ครับถ่ายรวมด้วยนะครับนี่อะไรอ่ะ
นี่
ถ่ายด้วย วายทู
ถ่ายถ่ายถ่ายด้วย
เค
ลูกลูกค้าจะไปหมดแล้วนะคะ
อ่าอ่าอ่า ถ่ายรวมนะคะนี่ค่ะหนึ่งสองสามนี
เนี่ยแล้วแล้วพอ
่
การผัก
ไปย้อน
โอ๊
การผัก
ภาพดู
ย
ฮะ
พอได้แล้วค่ะไม่ได้ทำงานแล้วถ้าเกิดพี่จะถ่ายเยอะขนาดนี้ทำไมพี่ไม่เอาหนูไปถ่ายที่บ้านพี่เลยล่ะคะ
เอา
เอาก็ไม่บอกแต่แรกกันไปเลยไปไปไป
ไม่ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษครับ
ประชด
มีอะไรครับมีอะไร
จะขอถ่ายรูปกับพิตตี้มอเตอร์ครับ
พิโอ้ยนี่พิตตี้มอเตอร์โชว์เหรอ
มอเตอร์เวย์
ยืนผ่าน เอ็ม โฟร์ เอ็ม โฟร์
ใช่ครับผมนี่ยืนเก็บค่าทางด่วนอยู่
นี่ แล้วไปโวยวายอะไรอ่ะ
เออ
พี่ยอนค่ะก็ดูพี่ๆเขาอะค่ะมาถ่ายรูปกับหนูเยอะจนหนูเนี่ยไม่มีเวลาทำงานเลยอะค่ะ
อืม
เป็นไรฮะ
ฮะ
เป็นไร
ไม่ผมก็อึดอัดแทนเขาอะครับคือเอางี้ว่าหนูหนูต้องเข้าใจนะหนูเป็นคนสวยอะใครๆก็อยากจะถ่ายรูปกับหนู เอางี้แล้วกันเอางั้นมาถ่ายรูปกันครับมามาถ่ายกับผมได้เลยครับมา
ค่ะ
เออเออเออ
กล้องอะ เอาถ่ายกับผมนี่ครับ
ถ่ายกับใครฮะ
ถ่ายกับผม
ผมไม่ถ่ายครับเมมเต็ม
เมื่อกี้ยังเห็น
เขา
กูเต็มพอดีเลยฮะ
แล้วคุณมาถ่ายกับผม
ไม่ครับแบตหมดครับ
อ้าวหมดเมมเต็มแบตหมดซะงั้นน่ะ
สายชาร์จผมก็พังเลยฮะ สายขาด
เขาหนีไปเลยค่ะเขาหนีไปเลย
ก็หนีโถ่เอ้ยอ่ะไม่เป็นไรปล่อยเขาเขาไม่ถ่ายก็ไม่เป็นไรแต่เขาจะมาขอถ่ายรูปเราก็ให้เขาถ่ายเข้าใจไหมเอางี้ว่าเรามาเปิดงานกันเลยดีกว่านะไปบอกเขาว่าวันเนี้ยตลาดเรามีอะไรบ้างนะ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ ค่ะ ค่ะตลาดของเรานะคะก็ต้องบอกว่ามีร้านค้าเยอะแยะมากมายเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นร้านของนั่นร้านของยายนี่แล้วก็ร้านของโน่น
อืม เฮ้ยไม่ได้พูดอย่างนี้ได้ยังไงอะฮะเขามาใช้พื้นที่ของเราเราต้องพูดกับเขาดีๆ
ไม่ได้หรอคะ ก็ลูกค้าเดินเยอะก็ให้ลูกค้าไปถามกันเองได้ไหมคะหนูขี้เกียจพูดอ่ะ
อืมอันนั้นอันนั้นแล้วบอกไปว่าร้านเราเออห้างของเรานี่เป็นไงประกาศได้ทั่วกันเลย
ค่ะแล้วก็ร้านของเรานะคะก็เปิดตั้งแต่ สิบโมงค่ะถึง สิบโมงสิบนาทีค่ะ
ทำไมมันเลิกไวจังอะ
เอาก็ต้องไวสิคะจะได้รีบมาจับจ่ายใช้สอยกันค่ะ
โอ้โหเปิดขนาดนี้เดี๋ยวก็เหยียบกันตายพอดีเอางี้เป็นว่า
ไม่ตายหรอกค่ะ
ทั้งวัน
ค่ะ
ห้างเราเปิดกันทั้งวัน
ทั้งวันค่ะ
และตอนนี้รู้สึกว่าจะเป็นคิวของคุณปิ่นเออเจ้าของงานด้วย
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
ค่ะ
เอาละครับ
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเรียกเขาเลยดีกว่า
ค่ะค่ะ
เจ้าของมาด้วยครับ
งั้นก็
เจ้าของงานเจ้าของงานคุณปิ่น
ครับยินดีครับยินดีครับ
งั้นงั้นเพื่อเป็นการไม่เสียนาฬิกานะคะ
เสียเวลา
เวลาค่ะเพื่อเป็นการไม่เสีย
นี่โทษนะคะ
ค่ะ
อย่าเล่นมุกเยอะได้ไหมหน้าตาดีๆเดี๋ยวก็มาแทนใครบางคนได้อะ
นานๆมาทีค่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะก็ขอพบกับคุณปิ่นเจ้าของงานได้เลยค่ะ
เอ อ ใจไม่ค่อยดี ตายเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ
อะไรคะ
ผิดคิวอะไรหรือเปล่าคะเมื่อกี้เขาประกาศพบกับคุณนายเจ้าของตลาดคุณปิ่นคนใช้มาทำไมคะเนี่ย
ว้าย หยาบคายอย่าไปฟังนะคะคุณลูกค้าอย่าไปฟังตายแล้วนี่ค่ะ
ใครแม่บ้าน
นี่ ไม่ใช่แม่บ้านค่ะ
สวัสดิการ
แต่ เจ้าของตลาดค่ะคุณปิ่นค่ะ
นี่คุณปิ่นเจ้าของเหรอคะ
ใช่
ทำไมไม่แต่งตัวให้สมฐานะหน่อยทำไมแต่งสภาพนี้ล่ะคะเนี่ย
ค่ะ
คุณมันต้องแบบเออวิบวับหรูหรา
คุณคะ
คะ
จริงๆชุดที่คุณใส่มันเป็นชุดฉันค่ะ
อ๋อเป็นชุดคุณแล้วทำไมคุณไม่ได้ใส่
ใช่ มาสาย
สมน้ำหน้าเขาแขวนไว้ใครแย่งใครได้เว้ย
ไม่น่ารักเลยเดี๋ยวขอขายของก่อนนะคะ
เชิญค่ะ
เฮ้ยอันนี้คือเจ้าของตลาดที่เขาลือกันว่าลือไปนะ
เออ อะไรอะไรคะฉันกลัวค่ะ
ไม่ไม่ที่ห้างเราทำดีไซน์ออกมาแบบนี้เองครับ
ไม่ค่ะคุณฉันกลัวแตงกวา
จริงไหมเนี่ย
จริง
คนบ้าอะไรกลัวแตงกวา
น่ากลัวมากเลยนะคะ
ก็ถือเป็นไม้แบบ
อ้าว เฮ้ยกลัวคุณก็น่ากลัว
ไม่เป็น
อยากค่ะอยากอยากเข้าเลยฉันกลัวแตงกวา
อะไร
ส้ม
ส้มก็กลัว
ตกใจ ตกใจกลัวค่ะเมื่อกี้ตกใจค่ะอ้าวเจ๊ละ
เป็นเอามากเลยนะครับ โอ้โห
ฉันกลัวหมดแล้ว
คุณคุณเลิกเอาไม้และ ษณะให้คุณนายได้เพราะคุณนายเขาไม่ชิน
ใช่ค่ะฉันกลัว
อ่า
เพื่อสุขภาพผิวจะได้สวย
เอาไปฝันก่อนดีกว่าครับ
ได้ได้เดี๋ยวจัดการให้ไม่ใช่แท่ง
ค่ะฉันกลัวค่ะโอเคนะคะฉันคุยกับลูกค้าก่อนนะคะ
ครับ
ครับ
เปิดไลฟ์ก่อนนะคะ ห้าสี่สามสอง action สวัสดีค่ะทุกคนพี่น้องทุกคนเนอะช่วยแชร์ช่วยกดไลค์กดแชร์กันนะคะถึงวันนี้บอกเลยค่ะใครที่สนใจอยากนาไส้อยากไปว่าให้กละแพ้ครีมแรงมากแม่เอ้ยนาปังนาโฮซื้อครีมโชแตมได้เลยค่ะเข้าไปดูได้เลยนะคะในเพจโชแตมไทยแลนด์หรือพิมพ์ได้เลยครีมหนูเล็กกากาแค่นี้เลยค่ะอ้าวแล้วช่วงกายภาพพี่น้องช่วงกายภาพนะของเล็กก่อนบ่ายของแท้แน่นอนไปซื้อได้มีคุณภาพ
เออ คุณปิ่น
แล้วก็ซื้ออะ
เออผมให้มาแนะนำงานนะฮะและแนะนำร้านค้าไม่ได้มาขายของตัวเองนะครับ
ช่วงร้านมหาสนุก
เฮ้ รถก็แรงคนก็หล่อปั๊บปั๊บปั๊บนี่โอ้โห
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวยจังเลย
อุ้ยหนูเหรอคะ
พัดลมจ้ะ
คุณพี่ขา
มาใหม่เหรอครับเนี่ย
คุณพี่ขา
ทำไมครับ
ขอแอบแนะนำก่อนได้ไหมคะ
ได้จ้ะ
หน้าร้อนแบบนี้เนี่ยต้องพัดลมฮาตาริดีไซน์ใหม่เอาไว้ดับร้อนค่ะ
นี่มาใหม่เหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้ย
เป็นดีไซน์ใหม่สามรุ่นสามขนาดเลยนะคุณพี่ ใช่แล้วค่ะ มีเป็น ที สิบสี่ เอ็ม หนึ่ง ที สิบหก เอ็ม หนึ่ง แล้วก็ ที สิบแปด เอ็ม หนึ่ง ค่ะ ดีไซน์เรียบหรูดูมินิมอล แถมมีให้เลือกถึงหกเฉดสี match กับบ้านได้ทุกห้องเลยค่ะ ชอบเลยค่ะ ค่ะ
เราว่ากันเลิกตื่นเต้นกันก่อนไหมครับ
อ๋อได้ค่ะค่อนข้างแสบตา
ตาจะหลุดไปแล้ว
ได้ค่ะ ต่างจากรุ่นเดิมนะคะคุณพี่
ต่างยังไงครับ
นี่เลยค่ะ เราออกแบบหูจับนะคะ ให้ถือเนี่ยถนัดมือมากยิ่งขึ้นค่ะ คุณพี่จะยก ขยับย้ายไปวางตรงไหนก็สะดวกนะคะ จะวางมุมไหนของห้องก็ถูกใจค่ะ แถมเย็นทุกไซส์กว้างแค่ไหนก็ฟินค่ะ
เริ่มอีกแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เริ่มของอีกแล้ว เออกลับมาเหมือนเดิมดีกว่าครับงั้นผมขออนุญาตทดลองก่อนได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ เป็นไงคะ อีกตัวไหมคะ ลองลองอันนี้ได้ไหมคะ
เย็นเย็นครับสิบหก ที สิบหกใช่ไหม
ใช่ค่ะ ที สิบหก เอ็ม หนึ่งค่ะ
ที สิบหก เอ็ม หนึ่ง นี่ ที สิบสี่ เอ็ม หนึ่ง โอ้เย็นโอ้เย็นโอ้
อ๋อ เป็นไงอ๋อ อ๋อ
ย โอ้ย
อะ
อ๋อ
มานี่เลย
อะไรครับเนี่ย
นี่ผมขอตรวจใบขับขี่คุณหน่อย
โอ้ยเดี๋ยวก่อนครับคุณตำรวจไอ้ใบขับขี่มันหน้าตาเป็นยังไงอะครับผมไม่รู้ผมรู้จักแต่ใบกระท่อม
เสพใช่ไหม
อืมไม่ได้เสพ
ตามตึงเชียวนะ เฮ้ย ไม่นี่อย่ามาพูดอย่างนี้อยากติดคุกหรือไง
ไม่อยากครับ
นี่ ฉันขอจับแกข้อหาไม่สวมหมวก
อ้าวคุณตำรวจนี่ไม่เห็นหรือไงครับเนี่ยหมวกผมก็สวมอยู่เนี่ย
ปัดโถไอ้ บ้า หมวกกันน็อก
หมวกกันน็อก
เออ
โอ้ยผมก็สวมมาครับแต่มันอาจจะปลิวหล่นไปตอนที่ผมขับรถซิ่งๆครับ
แกอย่ามาเล่นลิ้นพูดจาตลกแบบนี้ฉันไม่เชื่อแกหรอกใบขับขี่ก็ไม่ให้ตรวจหมวกกันน็อกก็ไม่สวมนี่เอางี้ฉันขอถามแกแกต้องตอบให้ได้ถ้าแกขับรถด้วยความเร็วแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง มีหมาเดินตัดหน้าแล้วก็ผู้หญิงท้อง แกจะเลือกเหยียบอะไร
ขับรถเร็วๆผมก็เลือกเหยียบหมาครับ
นั่นไง ผิดเต็มเต็ม ทำไมไม่เหยียบเบรก ไปไปไปสอนอกับฉันเลย
อะไรเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวจับผมข้อหาอะไรครับเนี่ย
เอาข้อหาไม่สวมใบขับขี่
เอ้ยไม่ใช่
เอาข้อหาไม่ขี่หมวกกันน็อก ข้อหา
โอ้ยพอแล้วยอมไปก็ได้
เออแค่นี้แหละไป
เฮ้ยคุณตำรวจขับนะ
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ฉันไม่มีใบขับขี่
โอ้ยงั้นเจ้ากันแล้วกันผมไปก่อนแล้วไม่อยู่แล้วไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว อะไร
ผลิตภัณฑ์สมายสมายเติมความสุขทุกครอบครัว
โอเคนะคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะทุกคนค่ะดิฉันบอกเลยนะคะ ลูกค้าของเราตอนนี้อยู่ที่ตลาด Entertain Market by นี่ by ปิ่นเองค่ะ
อ๋อ เออขอโทษวันนี้ได้ข่าวว่ามีแขกพิเศษมาด้วยป่ะครับ
ลูก หุยถูกต้องเลยค่ะ วันนี้นะคะ แขกพิเศษของเราบอกเลยว่าอุ้ยมาจากต่างประเทศมาจากแบบเขาดังมากในประเทศไทยนะเขาแบบว่าอ้าว
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว มาจากต่างประเทศแล้วเขาดังมากในประเทศไทยคือ
ใช่เขาเรียนต่างประเทศเขาเรียนนอกเขาจบออสเตรเลียมาค่ะ
แล้วเขาไปเรียนเอกอะไรอ่ะ
เอกเอกเอก นี่คุณอย่ารอช้าไปเจอเขาเลยเพราะว่าเขาเป็นคนที่ชิมเก่งที่สุด
ของตลก ไม่ได้รอช้าเลยผมรอคุณพูดอยู่เนี่ย
คุณเนี่ยคุณอเนกคุณชอบอำฉัน
เนกไหนแล้วผมชื่
ย่อนย่อนย่อน
อย่นครับ
ย่นชื่อชื่อเล่นคุณคุณย่นเขารู้นี่ลูกน้องฉันบอก
ครับผม ย่น
คุณชื่อวินัยไก่บทใช่
อะไรอะไร
วินัยปะ
ไม่ใช่
วินัยไม่ใช่คุณวินัย
คุณสย่นย่น
คุณย่นนะคะโอเคค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวเรานะคะ
แล้วแขกรับเชิญเข้ามาจากไหนนะ
แอปพิโคซ่า คุณเร็วมากเลยนะคะ
คุณจะย้อนแซว
ใครเร็ว
คุณถามเร็วมากเลยนะคะ ดิฉันไม่ได้นอน
ก็คือ บอกว่าแขกรับเชิญพิเศษอะที่ที่คุณเชิญมาเนี่ยเขามาจากไหนต่างประเทศ
ต้องบอกก่อนเลยเขาเพิ่งลงเครื่องมาสดๆร้อนๆมาที่เมืองไทย
เหรอเขามาจากไหนนะ
แอฟริกาใต้
เฮ้ย เมื่อกี้บอกออสเตรเลียอยู่เลย
เอาเพื่อนเขาเพื่อนเขาอยู่ออสเตรเลียเขาเพิ่งมาจากออสเตรเลียแล้วลงเครื่องแล้วก็ไปแอฟริกาใต้แล้วก็มาเมืองไทยเลยค่ะ Thailand you know
เหรอ เขาไปทำอะไรที่ออสเตรเลีย
ขายข้าวมันไก่
อ๋อเขา
คุณ
เขามาหรือยังฮะ
คงแบบเป็นนักกินนักอะไรเงี้ย
ฉันก็ไม่รู้เดี๋ยวคุณก็สัมภาษณ์เขาสิเขาเป็นคนนักชิม
เขาเป็นคนนักชิม
ใช่ เขาเป็นนักชิม
แขกรับเชิญชื่ออะไร
คุณต้องถามเขาเองค่ะ
อ๋อครับผม
เพราะว่าเขาเป็นแขกเซอร์ไพรส์เพราะฉะนั้นเจอเขาเลยดีกว่านะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ชิดซ้ายชิดขวาแอนซ้ายแอนขวาย่อลงย่อลงเลย ห้องน้ำอยู่ไหนครับปวด
เชิญอ่า
เอา
ล้อเล่นค่ะ
นี่ตั้งแต่ ตอนศึกเนี่ยไปศึกกับต้นโพหรือต้นอะไรป่ะถึงได้เป็นอย่างเงี้ย
ไม่ได้บวชค่ะเป็นเอกลักษณ์ของดิฉันค่ะสวยๆยั่วๆตัวแม่ที่แท้ทรูทั้งปั้นทั้งชิมค่ะ
อ๋อ
ฉันชิมได้หมดเลยนะคะ
เหรอชิมอะไรบ้างอ่ะ
ไม่ว่าจะเป็นแกงไก่แกงเป็ดแกงเผ็ดแกงส้มแกงคั่วหอยขมถ้าจะอมแล้วนะพีกะปิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่คุณอย่าเดี๋ยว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 
เลี้ยงมาใหม่ค่ะ
ขำเขาครับ
เดี๋ยวนี่คือจะหัวเราะเขาคิดว่าเขาเล่นผิดใช่ไหม
ฮะ
ผมคิดว่าเขาเล่นผิดเขาเรียงผิดครับ
เอ้ยแต่ฉันเลี้ยงมาค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เรียงมาอย่างนี้ไหนลองเรียงอีกทีที่แบบเมื่อกี้ดิ
แกง ปกติแกงเป็ดแกงไก่แกงไหลชูชีมันสมัดบัดหมี่แกงหมี่ก็แตก
เอ๊ะของเราเป็น
แกงไก่แกงเป็ดแกงเผ็ดแกงส้มแกงคั่วหอยขมผัดชะอมและน้ำพริกกะปิ
นี
น่ะ
่
ของใหม่เลยของใหม่ครับ
เห็นไหม คนละมุกกัน
ฉันกินฉันกินไม่เหมือนคนอื่น
นี่เขามุกใหม่ค่ะ
ฮะ
ค่ะ
นี่เขามุกใหม่
อ่าฮะ
ใช่
นี่เขามาจากไหนอะ
อุ๊ย
เขามาจากที่ไหนนะคะ
ดิฉันจบต่างประเทศเรียนมสองที่เวียดนาม
อืม อืม
มสามตุรกี
เดี๋ยวเดี๋ยว โห
ม
ไม่รีบ
ฉีกแล้ว
สี่เคนยา
อ่า
มห้าเขียนผัก ส่งตัวเองเรียนอีกแล้วค่ะ
อ๋อแสดงว่าเลี้ยงตัวเองด้วยลำแข้งตัวเองเลยอ๋อส่งตัวเองเรียน
ใช่ค่ะ ใช่
แล้วเราไปชิมมาหลายประเทศไหม
หลายประเทศค่ะ
นี่ที่ล่าสุดเขาไปชิมออสเตรเลียมา
อืม
ใช่ไปออสเตรเลีย
ไปชิมอะไร
ไปชิม
จิงโจ้
จิงโจ้เป็นไงรสชาติอร่อยไหม
ใช่ขาจิงโจ้ทอดอะไรคะไม่กินไม่ได้ค่ะจิงโจ้อ่ะ
เอ
อุ้ยแล้วคุณปิ่นคะ
อ เอานึกปิ่นอยู่นู่นครับ
แล้วคุณปิ่นคะ
ค่ะนี่ปิ่นค่ะ
แล้ว ตลาด Entertain Market ที่ให้ดิฉันมาเนี่ยคือมันทำไมจะต้องเป็น Entertain Market ด้วยล่ะคะ
โอ้โหเพราะว่าดิฉันเนี่ยมีความต้องการที่อยากให้ลูกค้าแล้วก็คนแบบเขาเรียกพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็ลูกค้าของดิฉันให้มีความสุขทุกคนค่ะและดิฉันจะบอกให้นะคะนี่พ่อค้าพ่อขายทุกคนนะคะจะต้อง entertain ลูกค้าได้หมดเลย
อยากเห็นจังเลยอะค่ะทำไงคะ
ใช่ใช่เพราะว่าเขาตลาด entertain แสดงว่าคนขายเนี่ยเขาก็ต้อง entertain ลูกค้า
ใช่
ลูกค้าเข้ามาซื้อก็ต้อง entertain กับคนขายด้วย
คือ entertain ทุกร้านเลย
ทุกร้านเลย
มีร้านไหนเอ็นข้อไก่ไหม
นะ จะบ้าเหรอคะเขาไม่ได้มีขายค่ะ
อยากกินค่ะ
เอางี้ว่าเดี๋ยวผมว่าไปร้านแรกกันก่อนเลยดี
ได้
ร้านแรก
กว่านะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับร้านแรกกันเลยดีกว่าครับร้านน้ำส้มดับเบิลเจครับ
นี่ครับ ตลก
เอ้ยสวัสดีค่
นี่
สวัสดีครับนี่สายเอ็นเลย
ะ เอ้ย entertain
entertain
เอ็น จี วี
บ้านเขาติดติดติดกันด้วย
ประหยัดแก๊สนะครับผมครับผม
โอ้ยประหยัดมากเลยค่ะ entertain ให้ดูเลยค่ะอยากดู
จัดแบบแรปๆไปเลยครับโย
เยอะ
โย่และนี่คือสิ่งที่เด็กฟังแข็งแรงเหมือนกับคุณเอาเหล็กงัดพูดเบาๆแต่ไกลไปเจ็ดวัดคุณตั้งใจฟังนี่คือน้ำส้ม Double J นี่คือน้ำส้ม Double J นี่คือน้ำส้ม Double J ไม่เชื่อมันลองชิมฟรี
เป็นไงฮะ
ชอบอ่ะ
ชอบไหม ขายของแบบ entertain แรปให้กับลูกค้า
โอ้ย
ใช่ครับเราเป็นน้ำส้มแท้ๆเลย
ใช่ครับน้ำส้มแท้
นะครับน้ำส้มที่เพิ่มวิตามินซีกับร่างกาย
อ่าฮะ
ถ้าใครที่อดนอนหรือว่านอนน้อยเนี่ยดื่มน้ำส้มไปทำให้ใบหน้าเนี่ยจะดูแบบ baby face เลย
อ๋อ
นะครับและใครเป็นกะนะครับเป็นกะเนี่ยดื่มน้ำส้มเนี่ยหายเลย
กะนี่หายเลย
ใช่เพราะว่าน้ำส้มเนี่ยแก้กะหาย
อ๋อ
อ๋อ เห็นไหม entertain ลูกค้าด้วยแก้กะหาย
กะหายไปเลย ไม่ต้องไปทาเชอแตมฮะ
อ่า
อันนั้นคนละมุกหรือเปล่าคะ
น้ำส้มแท้ๆคือน้ำส้มเป็นเป็นเป็นสองสามสายพันธุ์เลยครับ
อันนี้มันใช้ส้มอะไรครับ เหรอมีพันธุ์อะไรบ้าง
แต่ผมผมสามารถเป็นมีมีพันธุ์ชิสุมีพุดเดิ้ลแล้วก็มีบูลด็อก
เออ น้ำส้มหรือ
เราให้ดูว่าน้ำส้มเราสามารถ control ได้นะฮะแกะได้เลยฮะ
ส้มแท้ค่ะส้มแท้
ดูดูน้ำส้มนี่ดูลูกส้มในมือผม
อุ้ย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 
ดูให้ดีนะฮะ
เขาสามารถ entertain อีกแล้ว
ผมสามารถควบคุมมันได้นับหนึ่งสองและสามจงลอย จงลอยจงลอย
ทำได้ไงอ่ะ
เป็นไงล่ะคะ
นี่ผมมีไม้ น้ำปลาร้าปรุงรสต้มสุกตราเชิญยิ้มผลิตจากปลาทะเลสะอาดอร่อยเข้มข้นทุกเมนู
ชิมหน่อยดิให้เขาชิม
ขอโทษนะคะน้ำส้มเป็นน้ำส้มแท้ไหมคะ
น้ำส้มแท้ครับผสมน้ำแบบนิดนึงผสมสีอีกหน่อยนึงครับแล้วก็ผสมน้ำตาลเข้าไปหน่อยแล้วก็แบบทำให้มันเปรี้ยวๆหวานๆนะครับ
แล้วมันจะกินได้เหรอคะ
กินไม่ได้ครับ
อ้าวทำไมอะครับ
เลียนแบบใน TikTok ครับ
อ๋อ
มีเด็กๆไปขายอยู่เขามีแบบคอนเทนต์ของเขา
น่ารักดี ครับผม
ของนี่ขายดี
คุณลองชิมส้มได้
ขายดีอันดับหนึ่งเลยนะคะในตลาดฉันนะคะ
เหรอ ของอะไรของอะไร
หืม
น้ำส้มอะไร
น้ำส้มจับเจ
ซุปเปอร์เจ ส้มซุปเปอร์เจ
Double J ค่ะ
ลองชิมได้นะฮะคุณลองหยิบดูนะครับน้ำส้มนี่นี่ส้มเราเราสามารถแบบ สดๆลองให้ชิมเลยนะครับ
ผมชิมแล้วหวานนะ
หวานนะ
หวานดีหวานดีหวานดี
เปลือกฮะ
ไม่เมื่อกี้นี่ผมแกะไปแล้วแต่ว่ากินจริงๆแล้วมันหวาน
อ๋อ
ใช่อันนี้
อร่อยอร่อยอีกลูกไหมฮะอีกลูกลองดูนะขออนุญาตนะครับ โอเคไหมครับเฮ้ยคุณโอ้โห ลูกมันเล็กไปหรือเปล่าครับ ใส่ไปปุ๊บหายเลยอีกหน่อยอีกหน่อย
อะไรอะไร
มันหวานไปฮะ
เมื่อไหร่ฉันจะอิ่มคะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เมื่อไหร่คุณจะเลิกป้อน
อย่าเพิ่งคายค่ะ
ทำไม
คุณหน้าคุณตามากเลยว่าจะทัก
ใครคะ
นี่คุณใช่อุ๊บวิริยะไหมคะเนี่ย
เฮ้ย
ไม่ใช่ค่ะอย่าพูดชื่ออุ้มเลย
เดี๋ยวนะ ให้เวลาให้เวลาเขา
รอถึง รอถึงร้านคุณก่อนได้ไหมคะ
ให้เวลาเขากลืนก่อนให้เวลาเขากลืนก่อน
ดิฉันอยากคุยกับคุณน่ะ
เออ
คุณชื่ออะไรคะเนี่ย
บท บท
อีหันน่ะ
บทดีๆบทดีๆบทดีๆ
อันนี้เนี่ยคุณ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 ไม่ไม่คุณ
ตาตาตา
โหนี่ นี่ลูกตากับลูกส้มอันไหนใหญ่กว่ากัน
เท่ากันเลยอ่ะ
ก็กอลัม
ไม่ใช่กอลัมน์ไม่ได้มาตามหาแหวน
ตาใหญ่ อ่ะ
ใช่ไหมใช่คุณอุ๊บวิริยะไหมคะเนี่ย
ไม่ค่ะอย่าเอ่ยชื่อนั้นนะคะเอ่ยชื่อนั้นจะกรี๊ดเลยนะคะ
เอาทำไมอ่ะ
ฉันนี่ชื่นชอบเขา
อ๋อเขาเป็นไอดอล
ไอดอลฉันเอง
ค่ะแล้วคุณชื่ออะไรคะ
อุ๊ยอะไรยะ
เอา ก็ชอบเขาเหมือนกันก็แต่งตัวดีก็เลยอยากถามชื่ออะไรคะ
อุ๊ย อะไรยะ
ก็จะมาถามกลับทำไมล่ะคะอยากรู้ชื่นชมเหมือนกันแต่งตัวสวยชื่ออะไร
อุ๊ยอะไรยะ
เอาอะไรอะ อะไรยะอะไรยะอะไรอะ
ใจเย็นค่ะใจเย็นค่ะใจเย็น
ใจเย็นเจ๊นักชิม
ชื่ออะไร
บอกเขาไปบอกเขาไปดิ
อุ๊ยอะไรยะ
อันนี้คือชื่อ
จ้าฉันชื่ออุ๊ยนามสกุลอะไรยะ
อ๋อ ก็ไม่รู้ แหมชื่อแปลกเหมือนกับฉันเลยค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ถามอีกแล้ว
อุ้ยเขิน
อุ๊ย
คนละ
นั่นคุยเขินนะคุณ
แล้วนี่เห็นแม่งานจัดงานกันสนุกแบบนี้เออขอขออนุญาตถามจะมีไปจัด ที่ไหนอีกไหมคะ
อีเวนต์
อีเวนต์ค่ะ
มีไปจัดห้างไหน
โอ้จัดบอกเลยนะคะว่าเราจัดในห้างนะคะเพราะว่าการจัดตลาดของเราตอนนี้คือมันได้ผลนะคะผลตอบรับดีมากเพราะฉะนั้นเราก็จะไปจัดในห้างอีกต่อไปเลยค่ะ
ห้างอะไรบ้าง
ก็จะมีนะคะ เมโทรค่ะ
ห้างเมโทร
แล้วก็จะมีนิวเวิลด์นะคะแล้วก็ไทยเดมารู
ไทยเดมารู
แล้วก็ห้างแก้วฟ้าค่ะ
โอ้โห แต่ละห้างนี่จะไปเปิดให้สัมภเวสีช็อปเหรอคะ
แค่แค่หยอกค่ะหยอก
แค่หยอกอยากอยากลองภูมิ
อยากลองภูมิ
ห้างอะไรนะลองภูมิอีกทีดิ
เทมค่า อืมไม่มีจำไม่ได้แล้วค่ะไม่ต้องไปพูดถึงค่ะจริงๆแล้วดิฉันน่ะจะ
ในมือนี่อะไรคะเนี่ยในมือนี่อะไรคะเนี่ย
ห้างทั้งนั้นเลยค่ะ
ขนาดอ่านเนี่ยพูดผิดเลย
ดิฉันจะบอกคุณนะคะว่าฉันจะพาพวกคุณเนี่ยไปจัด แบบตลาดในห้างเลย
ไปจัดอะไร
เซ็นทรัล
อีเวนต์
อีเวนต์ที่เซ็นทรัลพระรามหนึ่งพระรามสองพระรามสามจนไปถึงพระรามเก้าเลยค่ะ
แล้วพระรามสิบเหรอครับ
ยังไม่สร้าง
เมื่อวานเห็นตอกเสาเข็มอยู่โป้งโป้งโป้ง
กำลังไงกำลัง
เสาเข็มโป้งโป้งโป้งด้วย
นี่มันมันมุกไหนคะเนี่ย
เหมือนมุกแบบ
ไปยังไงคะ
ยังไงก็เดี๋ยวติดตามแล้วกันนะว่าข่าวหน้าจะไปที่ขอมามาร้านนี้
ขอมาที่ร้านเลยได้ไหม
ร้าน
ร้านต่อไปค่ะร้านต่อไป
เลยคุณอุ๊บเชิญเชิญร้านเตี๋ยวคนชน
บ่ายชมพู่ก่อนบ่ายร้านนี้กำลังดังค่ะร้านนี้เขาก็เอ็นเก่งเหมือนกัน
entertain ลูกค้าเนี่ย
เอ็นไก่ทอด เอาใส่ไปในก๋วยเตี๋ยวได้
ร้านเตี๋ยวคนชน
ใช่ค่ะ
ร้านนี้เขาบอกขายดีมาก
ขายดีเลิศมากๆเลยโย่และนี่คือเตี๋ยวคนชนของแท้ๆมาไกลจากหนองมนพูดดังๆว่านี่เตี๋ยวคนชนจงตั้งใจฟังนะก่อนจะกินก็ต้องปลิ้นมาก่อน
อะไรอ่ะปลิ้นอะไร
ปลิ้นห่อนี่ไงปลิ้นห่อ
ไม่เขาเรียกว่าฉีกซอง
คนชลบุรีเรียกปลิ้นค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ต้องปลิ้นห่อออกมาแล้วก็จะได้กินได้
แลบลิ้นปิ้นตา
อ่ะต้องใช้เหมือนกันคือเป็นอะไรที่ตั้งใจทำมากเลยนะคะเพราะว่าน้ำซอสเราเคี่ยวเองตัวพริกเราเคี่ยวเองกระเทียมเจียวก็เคี่ยวเองทุกวันนี้ที่ได้มาผัวเนี่ยก็เคี่ยวเอง
คั่วเปล่า
เราใช้คำว่าคั่วหรือเปล่า
คั่วเขาเรียกอะไร
ไม่ได้รู้ไม่ได้นัดกัน
อ๋อ
เล่นมาคนเดียว
ได้ยินแล้วค่ะ
เล่นคนเดียวด้วย
ไออาเซเชียน
อ่าใช่
ใครปวดใครเมื่อยก็มาซื้อได้แต่
ใครใครใคร
อ่าผมเอา
มาเสมือนเนี่ย
สองขวด
สองขวด
เอาสองขวด
โอเค
เพราะช่วงนี้ผมต้องไปแฉอีกหลายที่
โอ้ยังต้องยังต้องบวมอีกหลายที่
ครับผมไปแล้วครับ
โอ้โหโดดเดียวไปคนเดียวด้วย